มาจ้าพี่น้องมื้อนี้ Ning พามาย่างเล่นเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้า Ning กะมาบ้านย่าเนาะพี่น้องกะพามาย่างเล่นป่าแคนเบอร์รี่บ้านย่าจ้ะ นี่จ้า นี่ก็จะเป็นป่าอุทยานแห่งชาตินะคะ ถ้าเป็นภาษาไทยเนาะ อ่า National Park นะจ๊ะ ก็คือเป็นป่าที่เขาอนุรักษ์นะคะ นี่จ้ะเขาก็จะปูทางด้วยไม้ให้เราเดินนะคะ นี่เขาก็จะปูทางด้วยไม้จ้ะพี่น้อง เพราะว่าป่าแคนเบอร์รี่นะเขาจะเขาจะอยู่ในป่าที่แบบว่าชุ่มๆป่าหนองน้ำนะนะคะ แล้วทีนี้ ถ้าเขาไม่ปูทางด้วยไม้แบบนี้มันก็จะแบบว่ายุบลงไปนะคะ มันเดินมันมันยางยากนะพี่น้องว่าง่ายๆ มันยางยากจ้ะอืมเพราะว่ามันจะยุบลงไป นี่จ้ะมันก้าวขายากจ้ะพี่น้องนี่จ้ะเขาก็เลยเอาเอาไม้มาปูทางให้ยางจ้ะพี่น้องให้ยางชมธรรมชาติเนาะจ้ะพี่น้องนี่จ้ะซึ่งป่าฟินแลนด์เนี่ยหลายหลายเด้อจ้ะป่าแบบนี้นะหลายแล้วแคนเบอร์รี่เขาจะมาเกิดนำป่าแบบนี้จ้ะพี่น้อง ซึ่งฟินแลนด์จะมีป่าแบบนี้หลายจ้ะพี่น้องเนาะแล้วเขาก็จะปูทางโดยไม้ให้ย่างจ้ะพี่น้อง ให้ประชาชนได้เดินนะคะ เดินชมธรรมชาติเนาะก็คือให้ย่างเบิงย่างชมธรรมชาติจ้ะพี่น้อง นี่มีถนนย่างแบบนี้มันก็ดีได้พี่น้องมันแบบว่า เดินง่ายนะคะ เดินง่ายแล้วอีกอย่างหนึ่งมันบ่หลงป่าเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าย่างในทางไปเลยจ้ะ
สวัสดีจ้าทุกคน Hi guys นี่จ้ะพี่น้องมื้อนี้ Ning พามาเมืองป่าแคนเบอร์รี่พี่น้องป่าแคนเบอร์รี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นอุทยานแห่งชาตินะคะ อันนี้เขาก็จะอนุรักษ์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นป่าแคนเบอร์รี่ที่เขาแบบว่าให้เรามาเดินชมด้วยนะคะเนาะนี่จ้ะมันจะมีทางให้เดินจ้ะไปชมกันจ้า
นี่จ้ะพี่น้องป่าแคนเบอร์รี่จ้ะพี่น้องป่าใหญ่ใหญ่จ้ะพี่น้องมื้อนี้อากาศบ่ดีเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ฝนตกนะคะ ฝนตกลมแรงแล้วก็หนาวนะคะเนาะนี่จ้ะแต่ว่าพวก Ning กะพามาย่างเล่นจ้ะพี่น้องเพราะว่าอีหยังเพราะว่าฟินแลนด์น่ะ ถ้าจะรอให้อากาศดีๆน่ะ ช่วงนี้มันมันจะไม่ค่อยมีอากาศดีนะคะ คือช่วงนี้มันจะเป็นช่วงหน้าฝนเนาะเป็นแบบว่าฝนตกชุกนะจ๊ะนี่เนาะฟินแลนด์ก็จะมารอให้แบบว่าท้องฟ้าเปิดแล้วมาเดินเล่นอย่างนี้มันมันบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อช่วงใกล้จะหน้าหนาวเนอะท้องฟ้าบ่ค่อยเปิดจ้ะแล้วก็จะมีฝนมีหยังจั่งซี้เนาะจ้ะเนาะแต่ว่าคนที่นี่เขาไม่หวั่นนะคะ ฝนตกเขาก็มาย่างเล่นจ้ะพี่น้องเพราะว่า เพราะว่าอยู่นี่มันเลือกบ่ได้จ้ะพี่น้องสิเลือกมาแต่มื้ออากาศดีๆจั่งซี้มันเลือกบ่ได้จ้ะพี่น้องเพราะว่าส่วนมากอากาศมันจะมืดครึ้มนะคะ แล้วก็หน้าฝนก็จะตกอย่างนี้นะคะ นี่จ้ะคนที่นี่ไม่ว่าจะฝนตก ไม่ว่าจะหนาว ไม่ว่าจะหิมะจะอะไรอย่างนี้นะคะ เขาก็ต้องใช้ชีวิต ต้องใช้ชีวิตแบบว่าให้ได้นะจ๊ะพี่น้องเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าเฮาห้ามฟ้าห้ามฝนบ่ได้จ้ะพี่น้อง ถ้าเขามีเด็กน้อย มีลูกมีหยังคือกัน เขาก็จะหัด หัดให้เรียนรู้ในการอยู่กับธรรมชาตินะคะเนาะ คือว่าฝนตกอะคนที่คนที่นี่นะคะ ถ้าฝนตกเขาก็ให้ลูกเล่น ต้องออกไปนอกบ้านจ้ะพี่น้อง ฝนตกแดดออก ก็ต้องออกนอกบ้านนะคะเนาะ คือถ้ามันหนาวหลายก็อาจจะออกไปบ่โดนจ้ะพี่น้อง ออกไปแป๊บนึงก็เข้าบ้าน เพราะว่าเขาอยาก อยากให้เด็กได้เรียนรู้นะคะ ว่าสภาพอากาศที่นี่ มันเป็นแบบนี้เราต้องอยู่กับมันนะคะเนาะ ซึ่งถ้าฝนจะตกนะคะ ที่นี่ฝนมันจะตกทั้งวันเลยนะคะ แล้วก็ตกเป็นอาทิตย์ติดต่อกันอย่างนี้ก็มีนะคะเนาะ นี่จ้ะ นิ้งกะ นี่ละจ้ะ ถ่ายคลิปวิดีโอกะถ่ายยากอยู่พี่น้อง เพราะว่ามันหนาว มันหนาวถอดถุงมือยากจ้ะพี่น้องเนาะ นิ้งกะถ่ายวิดีโอกะถ่ายยากอยู่พี่น้องเพราะว่ามันหนาวจ้ะ มันหนาว มันหนาวถึงขนาดว่ามือแข็งเลยนะคะ นี่จ้าพี่น้องเดี๋ยวหนิงพามาเมืองเลดเบอร์เอ้ยบ่แม่นอันนี้ เบอร์รี่อีกชนิดหนึ่งจ้ะพี่น้องนี่จ้ะ นี่ลูกดำๆนี่จ้ะพี่น้อง นี่ ขอบอกว่ารสชาติเพิ่นก็จะออกหวานนิดๆแล้วก็ออกจืดๆนะคะเนาะนี่ แต่ว่าวิตามินซีสูงมากนะคะ นี่เบอร์รี่อันนี้ก็กินได้เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็จะเป็นมีเรดเบอร์รี่นำแล้วก็เบอร์รี่สีดำๆนี่ก็กินได้จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะที่ฟินแลนด์ก็จะมีเยอะนะคะสำหรับเบอร์รี่นะคะ ในป่า นี่นิ้งกะมาเที่ยว อันนี้จ้ะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นแผนที่นะคะ แผนที่เขาจะให้เฮาเบิ่งส่วนมากเขาจะมากันหน้าร้อนหน้าอะไรอย่างนี้นะคะ เขาก็จะให้เฮาเบิ่งว่ามีหยังแน่เนาะพี่น้องเนาะ คือธรรมชาติที่นี่เราก็จะมาดูแบบว่า มาดูสัตว์ป่า มาดูอะไรที่แบบว่าเป็นธรรมชาตินะคะ ก็คือธรรมชาติจริง ๆนะคะ นี่จ้ะมองที่พวกนิ้งยาง นี่จ้ะ เขาจะเฮ็ดแผนที่ให้เบิ่งจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ มันย่างไปได้ไกลไกลเด้อพี่น้อง แต่ว่าฝนมันตก ฝนมันตกสภาพอากาศมันบ่ค่อยดีจ้ะพี่น้อง พวกนิ้งก็เลยย่างกลับจ้ะ นี่เนาะเขาก็จะมีแผนที่มีอะไร ให้เราดูนะคะ นี่จ้ะก็จะมีนกต่างๆนะจ๊ะนี่เขาก็จะมีแผนที่นะคะ สำหรับหน้าร้อนที่นี่ก็จะเป็นที่ แบบว่าให้คนมาแคมปิ้งมาอะไรด้วยนะคะเนาะ นี่จ้า นี่ทะเลฟินแลนด์ก็สวยนะคะแต่ว่า ว่ายน้ำไม่ค่อยได้เนาะเพราะว่ามันหนาวสภาพอากาศมันหนาวจ้ะนี่แต่ว่าชายหาด ทะเลเขาก็สวยนะคะ นี่ขอบอกว่า แต่ว่าบรรยากาศมันไม่ค่อยดีนะคะแต่ว่าทะเลอะไรอย่างนี้มันก็ ไอ้นี่นะคะทะเลสาบนะคะมันก็สวยนะคะ แต่ว่าหน้าร้อนน่ะจะมีคนมาว่ายน้ำมาเข้าซาวน่าแล้วก็ว่ายน้ำนะคะเนาะ นี่จ้ะ ขอบอกว่า ชายทะเลเขา น้ำใสนะคะนี่น้ำใสแล้วก็ คือสามารถเดินลงไปเรื่อยๆได้เลยนะคะเพราะว่า มันไม่ลึกมากนะคะเนาะนี่จ้ะ น่าเล่นนะคะ น่าเล่นมากริมริมทะเลริมชายหาดน่าเล่นจริงๆจ้ะ นี่เนาะ ก็ถ้าเป็นหน้าร้อนคนฟินแลนด์เขาก็จะมาเข้าซาวน่าแล้วก็ มาว่ายน้ำในทะเลนะคะเนาะ หน้าร้อนก็อากาศยังคงเย็นนะคะสำหรับน้ำเนาะ คือน้ำที่นี่เขาจะเย็นจ้ะ ถ้าเข้าซาวน่าแล้วก็มาว่ายน้ำนี่ก็คือจะพอดีเลยนะคะก็คือจะเหมาะมากนะคะเนาะ หนิงก็ชอบนะคะหนิงก็ชอบมากเหมือนกันนะคะเนาะ นี่จ้าริมทะเลสวยๆนี่เนาะ นี่เขาก็จะมี มีที่ให้ปิ้งย่างนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น ห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าสำหรับคนที่มาว่ายน้ำนะคะตรงนี้ นี่จ้ะ สำหรับคนที่มาว่ายน้ำก็เปลี่ยนเสื้อผ้าเปลี่ยนชุดว่ายน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าอะไรอย่างนี้นะคะ นี่จ้าก็ เขาก็จะมี ป้ายบอกเราเนาะว่า ไปเที่ยวไหนเที่ยวไหนอะไรอย่างนี้นะคะ ที่ไหนไปตรงไหนไปแคมปิ้งตรงไหนอะไรอย่างนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นอีกที่หนึ่งนะคะ ที่ถัดมานะคะเนาะ นี่ก็จะ เป็นที่ชายหาดเหมือนกันนะคะเป็นริมชายหาดเหมือนกันเลยจ้ะนี่ นี่ก็จะเป็นอีกที่หนึ่งจ้ะ เดี๋ยวนิ้งพาเดินเข้าไปดูข้างในนะคะ ก็คือ บรรยากาศช่วงนี้ก็คือจะ มืดครึ้มเนาะจะบรรยากาศไม่ค่อยสดใสนะคะ ถ้าเป็น อากาศที่แบบว่าสดใสมีพระอาทิตย์ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็จะสดชื่นมากๆเลยนะคะ นี่จ้าทางเดินเขา ต้นสนนะคะ ต้นสน ต้นสนนี้เขาจะสวยนะคะ อยู่ในป่าเรียงแถวกันอย่างสวยเลยนะคะเนาะ ถ้าเราเข้าป่านะคะ ถ้าเราเดินไปไม่เห็นถนนแล้วนี่หลงป่าได้ง่ายมากเลยนะคะ เพราะว่าต้นสนเขาจะเหมือนกันหมดเลย นี่จ้ะเขาจะยืนตรงยืนเรียงแถวเหมือนกันหมดเลยจ้ะ คือจะจำต้นไม้นี่จำไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่า ต้นสนเขาจะเหมือนกันมาก เหมือนกัน เหมือนกันไปหมดทั่วป่าเลยจ้ะ นี่ นี่บรรยากาศต้นสนสวยนะคะ ต้นสนเขาจะยืนต้นได้สวยนะคะ เขาจะยืนต้นตรงสวยมาก นะคะ นี่จ้าตรงนี้ก็จะเป็นที่ แคมปิ้ง แล้วตรงนี้เป็นที่ที่แบบว่าหน้าร้อนมาก็คือจะกางเต็นท์นอนได้นะคะ นี่ลานตรงนี้คือเขาเขาให้กางเต็นท์นอนได้นะคะ นี่จ้า แล้วก็จะมี ที่ ปิ้งย่างนะคะเนาะ ก็จะมีที่ปิ้งย่างมีอะไรให้หลายๆอย่างนะคะ นี่ถ้าใครเข้ามาก็คือ มากางเต็นท์นอนได้นะคะ ที่ตรงนี้เขามีลานให้กางเต็นท์นอนนะคะ ซึ่งหน้าร้อนเขาจะเปิดนะคะ ช่วงนี้หน้าหนาวแล้วก็คือเขาปิดแล้วนะคะเนาะ คือฟินแลนด์หน้าใกล้จะหน้าหนาวแล้วเนาะก็คือจะนอนข้างนอกไม่ได้เลยนะคะเนาะ เขาจะเปิดให้กางเต็นท์นอนเฉพาะหน้าร้อนนะคะ นี่จ้าก็ จะมีโต๊ะให้นั่งกินข้าว มี ที่ให้ก่อไฟนะคะ นี่ มีที่ให้ก่อไฟแล้วก็ย่างไส้กรอกย่างอะไรกินกันอย่างนี้นะคะ นี่จ้า ฟินแลนด์ก็จะมีที่แบบนี้เยอะนะคะ เขาจะให้แบบว่า ประชาชนเขาได้มาพักผ่อนนะคะเนาะ ก็คือให้ใช้สถานที่นะคะเนาะ ซึ่งบางเกาะก็ จะฟรีทุกอย่างนะคะ ซึ่งบางเกาะก็อาจจะต้องเสียค่าบำรุงนิดๆหน่อยๆนะคะ ดูจ้ะหนิงพามาดูเห็ดเหี่ยวหมดแล้วจ้ะนี่ แถบนี้เห็ดก็เหี่ยวหมดแล้วเนาะ ซึ่ง เดี๋ยวหนิงพามาดูทะเลตรงนี้นะคะ ทะเลตรงนี้ก็ จะเป็นชายหาดที่สวยนะคะ นี่จ้ะ นี่ริม ริมชายหาดนะคะ ก็จะสวยประมาณนี้เลยนะคะ นี่จ้ะ เขาก็จะมีถนนให้เราเข้าไปนะคะ คือเขาจะทำให้คนมาเดินด้วยนะคะ คือเดินออกกำลังกาย คือเป็นที่ที่แบบว่าสามารถมาเดินเล่นเดินพักผ่อนได้อะไรอย่างนี้นะคะ นี่จ้ะ ทะเลสาบนะคะ ทะเลสาบฟินแลนด์นะคะ น้ำเย็นมากนะคะ นี่จ้ะ ฟินแลนด์ชายชายหาดเขาก็สวยนะคะ แต่น้ำเย็นมากไปหน่อย นี่จ้า ก็เดี๋ยวหนิงพาเดินชมชายหาดนะคะ เพราะว่าริมทางนู้นมันจะมีห้องซาวน่าอยู่นะคะ เดี๋ยวหนิงพาไปชมห้องซาวน่านะคะ นี่จ้า ชมชายหาดไปก่อนนะคะ ชายหาดสวยๆ
อ๋อพี่น้องชายหาดงาม เออแต่ตอนนี้หน้าหนาว หน้าหนาวว่ายน้ำบ่ได้แล้วนี่จ้ะนี่ฟินแลนด์ก็มีชายหาดนะคะ มีทะเลมีชายหาด แต่ว่ามันก็ว่ายน้ำบ่ค่อยม่วนดอกพี่น้อง มันหนาว ต่อให้หน้าร้อน น้ำมันก็เย็นจ้ะพี่น้อง เนาะ น้ำมันก็เย็นมันก็หนาวคือเก่าจ้ะ แต่ว่าเขามีซาวน่าเด้พี่น้อง มีซาวน่าแล้วก็ซาวน่าแล้วก็มาว่ายน้ำนี่ โอ้โห ว่ายได้ทั้งวันเลยนะคะ นิ้งก็มักเด้ ที่บ้านพักตากอากาศนิ้งก็ว่ายน้ำ เข้าซาวน่าแล้วก็ว่ายน้ำจ้ะพี่น้อง ถ้าเข้าซาวน่าร่างกายเรามันอุ่นแล้วนะคะ เรามาว่ายน้ำเนี่ยโอ้โห เขาบอกว่าว่ายได้ทั้งวันจ้ะ นี่วันนี้อากาศฝนตก นี่จ้ะพี่น้อง เขามีหม่องให้เรามาแคมปิ้งมารีแลกซ์มาผ่อนคลายนะคะ ซึ่งตรงนี้จะมาใช้ได้ฟรีเลยนะคะ นี่ ก็มาใช้ได้เลยฟรีๆนะคะ แต่ว่าพวกขยะพวกอะไรก็ต้องเก็บ เก็บรักษา รักษาความสะอาดรักษาธรรมชาตินะคะ นี่จ้า
ห้องซาวน่าเป็นห้องเก็บของเป็นห้องต่างๆของเขานะคะ นี่จ้า ก็เดี๋ยวหนิงพาเดินชมนะคะ ว่ามันอะไรยังไงนะคะ นี่จ้า นี่นะคะมันก็จะเป็น กระท่อมกลางป่านะคะเนาะ อันนี้น่าจะเป็นห้องเก็บของของเขานะคะนี่จ้ะ นี่จ้าซึ่งถ้าใครมาภาคเหนือฟินแลนด์อยากมาดูแสงเหนือนะคะ สามารถมาเช่าแบบว่า กระท่อมกลางป่าแบบนี้นะคะ ก็จะดูแสงเหนือได้แบบฟินๆมากเลยนะคะนี่กระท่อมกลางป่าเขาอยู่แบบนี้นะคะเนาะ นี่จ้า เดี๋ยวหนิงพาไปเดินดูห้องซาวน่านะคะ นี่จ้า ห้องซาวน่าก็จะอยู่อีกหลังนะคะ นู่นห้องซาวน่าจ้ะนี่ คือคนที่นี่คนฟินแลนด์เขาซาวน่าเขาจะ สามารถเข้าไปซาวน่าด้วยกันได้เลยนะคะเนาะ คนที่ฟินแลนด์เขาเข้าห้องซาวน่าเขาจะถอดเสื้อผ้าเข้าห้องซาวน่านะคะแต่สำหรับหนิงหนิงไม่เคยไปซาวน่า แบบว่าในที่สาธารณะแบบคนเยอะๆแบบนี้นะคะหนิงอายนะคะเนาะ สำหรับหนิงหนิงจะซาวน่าแบบว่า เฉพาะอยู่ที่บ้านอะไรอย่างนี้นะคะ นี่จ้า อันนี้ก็จะเป็นห้องซาวน่ารวมนะคะ ซึ่งวัฒนธรรมของคนที่นี่คือ เขาก็จะเข้าซาวน่า รวมกันได้เลยนะคะ แต่สำหรับหนิงหนิงก็ไม่เคยนะคะ นี่จ้าก็จะเป็นห้องใหญ่เลยนะคะ นี่ห้องใหญ่เขาก็จะมา ซาวน่ารวมกันเลยนะคะนี่ ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเขา เขาจะมีแยกนะคะ เขาจะมีแยกคนละรอบอะไรอย่างนี้นะคะ ผู้หญิงก็ผู้หญิงผู้ชายก็ผู้ชายอย่างนี้นะคะ นี่จ้ะ นี่ก็จะเป็นห้องซาวน่าแบบเก่าๆนะคะเนาะนี่จ้ะ ซึ่งคนที่นี่เขาจะถอดเสื้อผ้าแล้วก็เข้าห้องซาวน่ากันนะคะเป็นเรื่องปกตินะคะเป็นเรื่องปกติของคนที่นี่เลย นะคะแต่สำหรับหนิงหนิงไม่เคยเข้าซาวน่า กับคนอื่นเลยนะคะ กับครอบครัวหนิงก็ สำหรับหนิงเข้าซาวน่าหนิงก็จะเข้าแค่กับสามีนะคะคือกับครอบครัวก็ กับแม่กับกับน้องอะไรอย่างนี้ก็ไม่เคยนะคะหนิงก็จะเข้าแค่กับสามีแค่นั้นนะคะ แล้วเราก็จะเข้าซาวน่าเฉพาะในบ้านไปบ้านย่าแล้วก็ ทุกบ้านนะคะแต่ว่าหนิงก็จะเข้าแค่สองคนนะคะหนิงไม่เคยเข้าซาวน่าแบบซาวน่ารวมเลยนะคะเพราะว่าหนิงอายนะคะ เนาะ เราก็ ไอ้นี่นะคะหนิงอายนะคะหนิงก็คือไม่ ไม่กล้าเข้าซาวน่ากับคนอื่นนะคะเพราะว่า มันถอดเสื้อผ้าหมดเนาะหนิงก็อายหนิงจะเข้าซาวน่า เฉพาะกับสามีนะคะที่แบบว่า ที่แบบว่าไอ้นี่นะคะหนิงไม่เคยเข้าซาวน่าแบบ แบบว่ารวมเลยนะคะ นี่จ้ะแต่มันเป็นเรื่องปกติของคนที่นี่นะคะ คือเขาเข้าซาวน่าห้องรวมกันเลยจ้ะ เป็นเรื่องปกตินะคะ สำหรับหนิงหนิงก็ ก็ไม่ได้คิดอะไรมากนะคะ ก็คือมันเป็น วัฒนธรรมของเขาเป็นสังคมของเขานะคะ แต่หนิงก็ก็อายนะคะที่จะเข้านะคะหนิงก็คือ หนิงหนิงเลือกเองที่จะไม่เข้ากับคนเยอะๆนะคะเนาะ นี่จ้าก็คือ อันนี้สามีก็เข้าใจนะคะ สามีก็เข้าใจสามีก็บอกว่า ก็ไม่เป็นไรถ้าอายก็คือ เราก็สามารถเลือกได้นะคะเนาะ เราก็บางทีหนิงก็เข้าคนเดียวอะไรอย่างนี้นะคะ นี่จ้าซึ่ง การเข้าห้องซาวน่าที่นี่นะคะ นี่หนิงพามาดู เบอร์รี่สีดำนะคะ เต็มไปหมดเลยนะคะ นี่จ้ะ คือการเข้าซาวน่าที่นี่นะคะ ก็คือจะต้องจ่ายค่าบำรุงนะคะ นี่จ้ะ แต่แต่ละเกาะจะไม่เหมือนกันนะคะ บางเกาะต้องจ่าย บางเกาะอาจจะฟรีอะไรอย่างนี้นะคะ ถ้าเรามาเที่ยว ถ้าเราจะมา เที่ยวมาแคมปิ้งมาอะไรอย่างนี้เราต้องศึกษานะคะ ต้องศึกษาเกาะแต่ละเกาะนะคะว่า ว่าจะต้องจ่ายค่าบำรุงจ่ายค่าอะไรไหมอะไรอย่างนี้นะคะ นี่จ้ะ นี่จ้าเดี๋ยวหนิงก็จะพากลับบ้านนะคะ เพราะว่าหนาวหนาวมากเลยนะคะเนาะหนิงก็ขอบคุณนะคะสำหรับคนที่เข้ามา กดติดตามเข้ามารับชมนะคะหนิงก็ขอบคุณมากๆจ้า เจอกันคลิปใหม่จ้า Thank you for watching. See you next video. นี่จ้า เดินชมวิวสวยๆกันเนาะ นี่ขอบอกว่าหนิงชอบชอบชอบต้นสนนะคะ ต้นสนเขาสวยนะคะ เขาแบบว่ายืนตรงเรียงแถวมากเลยนะคะ นี่จ้าที่กางเต็นท์นอนเนาะ ไปจ้าเดี๋ยวหนิงพาเดินกลับรถนะคะ เพราะว่าอากาศหนาวจ้ะวันนี้อากาศไม่เป็นใจเลยจ้า